เราอัดไปที่ player ห้าร้อยเลยแล้วกันนะ มา สูตรมาเร็วๆแบบนี้แหละ ดี มันดูมั่นใจดีทุกคน มา ขอเปิดสวยๆนะหมวยนะ สี่ว่ะ โอ้โห ขอห้าโอ้ยหนึ่งโอ้ยสวยงามทุกคนโอเค มันดึงแปดเข้าสวยจัดเลยนะ แต้มเดียวก็ได้กินบอกเลย รอบนี้บวกมาอีกห้าร้อยนะ ขึ้นไปพันสองโอ้โหทุกคน ใครที่สนใจนะก็สามารถคลิกใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าจะ add มาก็ได้ แอด เอ็ม พี สี่ สี่ แมทนำหน้าด้วยนะจ๊ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคน สมัครสมาชิกวันนี้ได้เข้ากลุ่มฟรี แล้วก็มีของสมนาคุณให้ด้วยนะทุกคนนะ ไม่มีทำยอดเทิร์นใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ให้เข้ากลุ่มฟรีไปด้วยเด้อ วันนี้บอกเลยสมัครวันนี้คุ้มสุดๆนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร เอ ไอ ด้วยงบ สามร้อย บาท มาดูกันว่า เราจะบวกไปเท่าไหร่หรือว่าเราจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคนนะอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไม้แรกสูตรโอ้โหสูตรยังไม่ตรงนะทุกคนนะ รอสูตรสักครู่นะทุกคนรอสูตรสักครู่อ่ะ อ่ะสูตรมาแล้วทุกคนสูตรบอกไป player ค่ะเราขอไปที่ player ร้อยห้าสิบขอไปครึ่งหนึ่งก่อนละกันนะทุกคนนะ เปิดมาสวยๆแปดว่ะอ้าวสวยงามทุกคนปอกแปดมาจ้า อ่ะสวยงามมากรอบแรกบวกมาร้อยห้าสิบนะทุกคนนะ โอเค ถือว่าสูตรใช้ได้ ใครที่ดูสูตรไม่เป็นหรือว่าอยากได้สูตร